ในสมัยยุคพลเอกประยุทธ์ โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเวลานั้นใครเผาป่าถูกจับเรียบ นะรอบนี้ใครเผาป่าเงียบกริบ นะฮะซึ่งรัฐบาลก็จนปัญญา ในการแก้ไขปัญหาสุดท้าย ฝนมาฝนธรรมดามาและตามมาด้วยฝนหลวงนะฮะไฟป่าจึงเงียบสงัดไป สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องทางการเมืองฮะซึ่งป่าไม้นะซึ่งเป็นข้าราชการเขามีการวิเคราะห์ว่านะครับการเผาป่าในภาคเหนือโดยเฉพาะที่เชียงใหม่นะฮะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองด้วย
วันนี้มีสองส่วน ส่วนในประเทศก็คือเกษตรกร ต้นทุนเขาสูงกำไรน้อยอยู่แล้ว พอหมดฤดูกาลแทนที่จะไป ไปไถกลบหรือไป ไปทำเอาหญ้าม้วนหญ้าอะไรเขาไม่มีเครื่องมือ แล้วก็เลยเผาง่ายดี แต่เขารู้ว่าเผานี่ไม่ดี แต่เขาไม่มีทางเลือก เพราะฉะนั้นทางทางราชการจะต้องเข้าไปดูเรื่อง ช่วยเขาไถกลบยังไง แล้วก็ส่วนอีกที่นึงคือต่างประเทศ ต่างประเทศเนี่ยก็ เป็นเรื่องที่ เมืองไทยเราไปปลูกข้าวโพดทางฝั่งโน้นเยอะ ก็ต้องนายกเขาอยากจะมีความคิดว่าน่าจะห้ามนำเข้าทั้งหมดจนกว่าเหตุการณ์จะดีขึ้น ก็จะได้ไป ไปปรับตัวกันเอง ถ้ายังเผาอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่จบท่านนายกท่านก็บอกว่า ผมว่าน่าจะควรจะห้ามนำเข้านะครับ ถ้านำเข้าทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดี จนกว่าเขาจะ เลิกเผาแล้วค่อยนำเข้าใหม่
แต่คราวนี้ถ้าเกิดมันถึงเวลาที่มัน หนักมา ยี่สิบ กว่าวันติดๆกันแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็ต้องระดมคนเข้าไป แล้วก็ผมพยายามจะเช็คอยู่ยังหาข้อมูลไม่เจอต้องถามสื่อมวลชนเลยว่านี่ประกาศเขตภัยพิบัติยังนี่ เพราะว่าช่วงนี้ปีที่แล้วไม่ยอมไม่ยอมประกาศผมจำได้ว่าผู้ว่าบอกว่าเป็นเพราะว่ากังวลเรื่องท่องเที่ยวเลยไม่ประกาศใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามันขนาดนี้แล้วยังไม่ประกาศเนี่ยพวกงบกลางที่จะเอามาใช้ได้ก็เอาเอามาใช้ไม่ได้ สิบสอง มีนาคมรองสมศักดิ์เทพสุทินบอกว่าให้กรมป่าไม้กรมอุทยานทำงานกับท้องถิ่นได้แล้วอ่ะคราวนี้ผมก็อยากจะรู้ว่ามันทำได้จริงอย่างนั้นหรือเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องระดมคนเข้ามาแล้วก็ไปให้ถึงไฟให้เร็วกว่าแล้วก็จำนวนให้พอแล้วก็เครื่องมือในการแยกเชื้อเพลิงออกให้ทันเนี่ยมันก็คงจะพอทุเลาไปได้แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่รู้ว่ามันจะ ช้าเกินไปหรือเปล่าแล้วมันจะแก้ได้ทันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันยาวหลายกิโลที่มันก็ต้องใช้กำลังคนมหาศาล
ความแตกต่างของการลงที่ของคุณทิมของคุณทิมในวันนี้ค่ะจะแตกต่างยังไงกับนายกรัฐมนตรีที่ก็ลงในเรื่องของไฟป่าเหมือนกัน
อ๋อผมผมเข้าใจว่านายกลงวันนี้แต่ผมไม่ได้ดูกำหนดการของเขาว่าเป็นยังไงนะครับผมก็อยากจะอย่างที่บอกก็คืออยากจะเห็นหน้าหน้างานจริงๆอุปกรณ์ที่ต้องใช้รองเท้าแบบไหนที่เหมาะสม การที่จะใช้อุปกรณ์ยังไงที่จะเข้าไปถึงเป็นใช้ รถจักรยานไฟฟ้าหรือเป็น มอเตอร์ไซค์วิบากหรือแม้กระทั่งดูใน Facebook ของอาสาดับไฟตอนนี้เป็น วันวิวเข้าไปเพื่อที่จะให้คนที่เข้าไปถึงเนี่ยมีแรงพอที่จะไปดับไฟต่อเพราะเข้าใจว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงที่ใช้ไปมันใช้ไปกับโลจิสติกในการไปถึงไฟ
ก็คือว่าของเราจะไม่ได้แค่เข้าไปนั่งที่ประชุม แต่ว่าจะลงพื้นที่ไปดูหน้างานเลย
อ๋อไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับถ้าถ้าประชุมอย่างนั้นรู้สึกว่าอาจารย์เดชรัตน์เอ่ยหรือว่าทางสสก้าวไกลสิบเอ็ดกว่าคนที่ทำทำมานานแล้วครับเตรียมตัวมานานแล้วเราเก็บข้อมูลมานานแล้วนะ
การลง
การลง
การลงลงพื้นที่ของคุณพิธาในครั้งนี้ครับถูกเปรียบเทียบว่าเอ่อเปรียบเทียบกับนายกเศรษฐากับคุณทักษิณด้วยครับ
อ๋อครับ
ว่าเป็นนายกสามคนที่มาลงในเชียงใหม่
แต่ผมผมคิดว่าช่วงเวลานี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่มาเปรียบเทียบกันเนาะก็เราเอาปัญหาของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง แล้ว ข้อมูลมันก็เห็นชัดกันอยู่ว่าปีนี้หนักแล้วก็หนักที่สุดในโลกอยู่ตอนนี้เพราะฉะนั้นก็เราก็มาทำงานในฐานะฝ่ายค้านเป็นสสมีหน้าที่ผู้แทนราษฎรก็ต้องเป็นผู้แทนราษฎรก็ต้องผู้แทนราษฎรได้ก็ถ้าจะพูดได้มันก็ต้องเห็นกับตาก็ไม่นั่นก็ได้
ไม่ได้เป็นการวัดพลังมวลชนอะไรกัน
อ๋อไม่ได้มีเกี่ยวกับพลังมวลชนครับ
ก็คือวันนี้มาก็คือเมื่อวานนี้คนที่อ่าคุณทักษิณให้สัมภาษณ์ว่าเชียงใหม่ยังคงเหมือนเดิม มันก็มีนัยยะทางการเมืองว่าเรื่องของทางด้านการเมืองพื้นที่ของพลังของพรรคเพื่อไทยยังคงเหมือนเดิม การที่คุณพิธามาในครั้งนี้คือไม่ได้เป็นการว่าพลังว่ามวลชนเนี่ยที่เปลี่ยนใจมาอยู่ก้าวไกล
อ๋อ
มากกว่าหรือเปล่าคะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการวัดวัดพลังเลยครับคือมันจะมาเปรียบเทียบอะไรนี่มันมันไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งคิดอะไรกันแบบนั้นเลยเวลาคิดก็คือว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้ประชาชนให้เร็วที่สุดได้ยังไงแล้วก็ถอดบทเรียนได้ยังไงเพื่อที่จะให้ปีหน้าเวลาเดิมมันมันทุเลาลงกว่านี้
ชัยวัฒน์ฮะซึ่งเป็นเจ้าที่ป่าไม้นะครับก็ออกมายืนยัน นะครับว่าการเผาป่า ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงที่นักการเมืองเดินทางเข้ามานั้น เป็นการแย่งซีนกันทางการเมือง ซึ่งสื่อมวลชน นะฮะก็ มองเหมือนกันนะฮะว่ามีการแย่งซีนกันทางการเมืองเกิดขึ้นในระหว่างนั้นก็มีพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ก่อนหน้านั้นก็ธนาธรก็เดินทางมา ก้าวไกลก็เดินทางมา ในขณะที่ทักษิณก็เดินทางมานะเขาไม่ได้บอกนะฮะว่าเป็นใคร ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล นะฮะแต่ชัยวัฒน์เขาประเมินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเรื่องของ การที่นักการเมืองเนี่ยหรือกลุ่มที่สนับสนุนนักการเมืองเนี่ย นะฮะมีการเผาป่าเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นฝ่ายใดเป็นผู้กระทำ
เราไปเจอ กลุ่มควันที่มันเกิดขึ้นจากป่าดิบชื้น นะครับป่าดิบชื้นซึ่งมันไม่ไม่มีเชื้อเพลิงเลยแต่มีการจงใจเผาเพื่อให้เกิดควัน มันเกิดได้ยังไงกับป่าดิบดูแล้วมันมัน มันไม่ถูกต้องอะนะไม่มีความเมตตาปราณีไม่มีความเป็นมนุษย์ด้วยกัน นะครับทำอย่างไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะทำลายอีกฝ่ายหนึ่ง โดยไม่ไม่พูดถึงคนสิบเจ็ดจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะชาวเชียงใหม่ อย่าเอาปากของพวกเราไปประลองกำลังทางการเมืองเลยครับ
ไฟป่าสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
โดยเฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ที่มีไฟป่ารุนแรงมากที่สุด
ท่านระบุว่า
เป็นการจงใจเผาเพื่อให้เกิดควันมลภาวะและสถานการณ์ที่รัฐควบคุมไม่ได้
แล้วก็บอกต่อไปอีก
การเกิดไฟป่าแต่ละครั้งคำถามคือจากต้นเหตุอะไรมากที่สุดคำตอบคือการเมืองคนของการเมืองหรือความสมใจสะใจและคิดว่าตัวเองชนะที่แท้คุณชัยวัฒน์บอกเราแพ้คุณแพ้ป่าพังทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าเสียหายสุดท้ายไม่มีป่าต้นน้ำโลกร้อน
ปกติเจ้าหน้าที่เขามีการตั้งเป้าด้วยการวัดจุดความร้อนเทียบปีหกเจ็ดกับปีหกหก
ค่ะ
ต้องไม่เกินหก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปีหกหกหมายความว่าจุดความร้อนแต่ละช่วงเวลาแต่ละวัน
ค่ะ
เป้าหมายคือจะต้องไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปีหกหก
ค่ะ
คือต้องลดลงแล้วไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของปีหกนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ทุกเขตพื้นที่อนุรักษ์ควบคุมได้หมดคือต่ำกว่า
คือ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จะเกินเกณฑ์บ้างก็คือจังหวัดเชียงใหม่
ก็ปรากฏว่า พี เอ็ม สองจุดห้า เชียงใหม่ตื่นขึ้นมาอันดับหนึ่งอันดับสองอยู่ตลอด ก็เลยเกิดการตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยทำไมต้องเชียงใหม่ ลงพื้นที่หาข้อมูลแล้วก็ได้ทราบว่า
เกิดจากฝีมือมนุษย์ทั้งหมดค่ะ
เช่น
จุดมันเผามัน
และทำไมพื้นที่อื่นถึงไม่เกิดก็มาวิเคราะห์กันอีก แล้วก็ลงพื้นที่อีกครั้งแล้วก็ย้อนเวลาดูช่วงเวลาที่นักการเมืองฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้าน
รวมถึงอดีตนายกเตรียมจะลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อะค่ะ
แล้วมันไปเข้ากันกับกรณี
ไฟป่า
จุดความร้อนมันพีคขึ้น
ใช่เหมือนกับจุดไฟป่ามันพีคขึ้น
ข้อต่อมา คุณชัยวัฒน์ระบุว่าคนที่ลงพื้นที่เหมือนก็เข้าไปดูแลแก้ปัญหา แต่กลายเป็นว่า มันพบปัญหาอันหนึ่งก็คือในพื้นถิ่น มีประเด็นซึ่งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล เขาก็มีการแบ่งพื้นที่อะไรกันยังไงเนี่ยน้องไบร์ท
คือเหมือนกับฝ่ายค้านเนี่ยมีหลายเขตอะค่ะคนในพื้นที่เขาก็รักผู้นำของเขารักมีฝ่ายรัฐบาลมีฝ่ายค้านซึ่งมันกลายเป็นกลไกที่เหมือนกับเอาจังหวัดเชียงใหม่มาเป็นตัวประกัน
เหมือนกับ
เป็นจังหวัดที่ใช้ present ของทั้งฝ่ายรัฐบาลและของฝ่ายค้านด้วย อันนี้
การจงใจเผาเนี่ย
อันนี้ปัญหาหลักเลย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วประเด็นต่อมาที่คุณชัยวัฒน์อ้างอิงก็คือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อปีห้าสามคุ้มครองวิถีชีวิตชาวชาติพันธุ์
ซึ่งตอนนี้ยกเป็นร่างพรบคุ้มครองวิถีชีวิตของชาวชาติพันธุ์ในพื้นที่สูงก็คือให้มีการเผาได้ล่าสัตว์ได้
แล้วกลายเป็นประเด็นที่เชียงใหม่เพราะคนพื้นที่สูงมีการเรียกร้องสิทธิ์กับวิถีการเผาของตัวเองขึ้นมา
อ่า
ซึ่งความจริง
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะมันโยงใยไปถึงนักการเมืองในพื้นที่ต่อไป ก็เป็นที่มาของการแสดงให้เห็นว่าสิทธิเหรอ
อืม
จุดไฟเผาเล็กน้อยเพื่อเห็นว่าสามารถเผาได้อันนี้คุณชัยวัฒน์นะและสุดท้ายประเด็นการเมือง
ขอยืนยันว่าไม่ได้บอกนะว่าการเมืองเนี่ยเป็นสาเหตุหลักแต่ถ้าเรียงจากสาเหตุน้อยไปมากเนี่ยค่ะมันก็จะอยู่ในนี้ด้วย
แต่ที่สำคัญที่มองว่าคนของการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะ
ป่าดิบชื้นไม่สามารถเกิดไฟได้แต่ไฟมันไปเกิดในป่าดิบชื้นก็แสดงว่าเกิดการจงใจเผาเพื่อให้มันเกิดควัน
แล้วคุณชัยวัฒน์ก็โชว์กราฟิกอธิบายให้นักข่าวฟัง
ไฟที่เกิดไม่ได้เกิดเฉพาะสีส้มนะครับ ไม่ได้เกิดเฉพาะในพื้นที่ของไม่ใช่นะครับมันก็เกิดในพื้นที่ทั้งหมดทุกที่เหมือนกันแต่ว่าทุกที่มันก็จะมีทั้งคนชอบกับไม่ชอบสื่อออกว่าแกนนำนักการเมืองนักการเมืองระดับชาติเนี่ยกำลังจะไปเชียงใหม่วันที่สิบเห็นไหมครับกราฟอยู่ที่ hotspot มันอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าจุดหลังจากที่ ชาวบ้านรู้ทุกคนรู้ปั๊บเนี่ย hotspot ขึ้นจากสองร้อยไปสามร้อยจากสามร้อยไปสี่ร้อยจากสี่ร้อยทะลุสี่ร้อยฮะไปประมาณเกือบสี่ร้อยแปดสิบจุดตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราวิเคราะห์มาจากกราฟตลอดที่มันตกมาเนี่ยเพราะว่า เจ้าหน้าที่ลงไปดับพอขึ้นสูงสุดปั๊บเจ้าที่เขาเข้าไปดับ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 ลงไม่ได้ต่ำหน่อยแต่ว่าในช่วงเดียวกันเนี่ยก็จะมีนักการเมืองของฝ่ายค้านลงไปด้วยก็จะพีคขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะกราฟก็จะโผล่ขึ้นมาอีกแล้วช่วงนี้ที่มันดับลงเนี่ย อันนี้ฝนตก เป็นอดีตแล้วก็เป็นปัจจุบันก็เป็น นายกแล้วก็เป็นฝ่ายค้านที่กำลังไปที่เขาบอกว่าไป พออีกคนนึงไปสื่อก็จะไปถามว่าไปวัดพลังกันหรือไงประมาณนั้นผมว่าเอาเชียงใหม่เป็นตัวประกันดีกว่า เอาเชียงใหม่เป็นตัวประกันหมายถึงว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นตัว จะ present ทั้งทั้งฝ่ายทั้งรัฐบาลเองแล้วก็ แล้วก็ฝ่ายค้านเองที่เรามองว่าเป็นการเมืองเพราะอะไรเพราะป่าดิบชื้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกิดไฟได้แต่ไฟมันไปเกิดในป่าดิบชื้น แสดงว่ามีการจงใจเผามีการจงใจเผาเผาเพื่อให้เกิดควันทีนี้จงใจเพื่อให้เกิดควันเนี่ยมันไร้สาระนะมันเป็นการสร้าง สร้างสถานการณ์ให้รัฐบาลฝ่ายรัฐบาลหรือเจ้าที่เนี่ยควบคุมไม่ได้
นี่ฮะท่านผู้ชม คือคุณชัยวัฒน์เนี่ยบอกนะ ที่พูดมาเนี่ย ไล่เรียงเรื่องที่ต้องเข้าใจว่าทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านลงพื้นที่ มีการสร้างจุดต้อนรับนักการเมืองเพื่อจะได้เห็นว่านี่คุณมาแก้ปัญหาใช่ไหมลองสิคุณแก้ปัญหาได้ไหม ตนถึงบอกว่าในพื้นที่ป่าดิบเนี่ยมันขึ้นเองไม่ได้ป่าดิบชื้น
มันเป็นการ จงใจจุด
แล้วช่วงที่พีคสุดของเชียงใหม่
ก็คือช่วงที่นักการเมืองลงพื้นที่ค่ะคือมันสูงอยู่ในระดับที่รับไม่ได้อะ
แล้วก็บอกต่อว่าที่พูดมา ไม่ได้หมายความว่าตนว่าทั้งสองฝ่ายผิดหรือโยนความผิดให้แต่
การสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เกิดเรื่องราวการชิงพลังหรือสร้างพลังกันเนี่ยมันเกิดในช่วงนี้
ควรจะหาวิธีแก้ปัญหาดีกว่าไหม
เชิงงานสังเคราะห์นะครับเรื่องของการเผาป่า เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองไหม การแย่งซีนการหาเสียงไหมในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง ผมเรียนให้ทราบนะมันมีมาตั้งแต่อดีตละ นะอดีตก็แบบนี้จำได้ไหมฮะเริ่มเผาป่าถึงขั้น จะตอนนั้นมีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็มีการไปวางเพลิง นะฮะจะเผา พระราชตำหนักภูพิงราชนิเวศเลยในสมัยการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดง นะครับคราวนี้ นะครับมีการสู้กัน ระหว่างฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน นะฮะเจ้าที่ป่าไม้เขามีการจับสถิติได้เห็นว่าช่วงระหว่างนักการเมืองสองฝ่ายฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลฝ่ายแดงและฝ่ายส้มมาว่ายง่ายเดินทางมา ปรากฏว่ามีการเผาป่าเกิดขึ้น ซึ่งเราไปดูแล้วฝ่ายไหนล่ะ ที่เป็นฝ่ายเผานะฮะในขณะที่ก้าวไกลนะฮะหลังจากที่ชัยวัฒน์ออกมาเนี่ยนะฮะก็บอกว่าให้เอาหลักฐานมานะฮะถ้าคิดว่าฝ่ายค้านเป็นคนเผา นะฮะเพื่อที่จะให้ฝ่ายรัฐบาลเข้าไปทำการแก้ ซึ่งชัยวัฒน์เขาไม่ได้ระบุ นะครับว่าเป็นฝ่ายไหนเป็นคนเผาแต่เขาบอกว่าเรื่องการเผาป่าโดยส่วนใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่นั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมือง นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่กลุ่มที่เผานั้นก็เป็นชาวเขานะครับที่อยู่บนดอย อย่างป่า ชื้น ร้อนชื้นเนี่ยนะฮะมันไม่สามารถจะเขาเรียกว่าไม่มีคนไปเผาอยู่แล้วนะฮะ ถ้าไม่มีเหตุเพลิงไหม้อยู่แล้วยกเว้นจะมีคนไปตั้งใจจุดเผาเท่านั้น นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องอุบาททางการเมือง นะครับถึงขั้นเผาป่ากันนะฮะถึงขั้น ทำหมอกควันกันท้าทายกัน ว่านะฮะคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้หรือเปล่าให้คนด่ารัฐบาล คนที่รับกรรม และคนรับทุกข์นะฮะก็คือประชาชน นะครับในขณะที่เจ้าที่ป่าไม้ก็โดนกล่าวหาเช่นกันนะตอนธนาธรมาก็บอกว่าโอ้ยเจ้าที่ป่าไม้เผาใช่ไหมเออนะฮะชาวบ้านก็เลยเผาเพื่อที่จะป้องกันพื้นที่ของตัวเองใช่ไหมไปบอกกับชาวเขาแบบนั้นนะฮะธนาธรกลับไปไม่นานเอาเลย นะฮะก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นซึ่งจนถึงขณะนี้ก็จับมือใครดมไม่ได้นะ แต่ในสมัยยุคพลเอกประยุทธ์ โดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบเดินทางมายังจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเวลานั้นใครเผาป่าถูกจับเรียบ นะรอบนี้ใครเผาป่าเงียบกริบ นะฮะซึ่งรัฐบาลก็จนปัญญา ในการแก้ไขปัญหาสุดท้าย ฝนมาฝนธรรมดามาและตามมาด้วยฝนหลวงนะฮะไฟป่าจึงเงียบสงัดไปซึ่งผมทำคลิปมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาล ประชาชนคนไทยได้เห็นว่ายังไงฮะได้เห็นชั้นความคิดของนักการเมืองว่าใครกันเป็นผู้สร้างและใครเป็นผู้ทำลายและที่สำคัญเราได้เห็นชั้นความคิดของนักการเมืองว่ามีสติปัญญามากน้อยแค่ไหนในการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นพิษนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลายเผ่าพันธุ์ในโลกนี้ไม่มีชาติ แผ่นดินแตกสาแหรกขาด ต้องร่อนเร่ ไร้หลักยึด แหล่งรวมใจไม่ให้เขว เป็นได้เพียงแค่กลุ่มคนพเนจร เราเป็นไทยอยู่มาได้ถึงวันนี้ หนึ่งด้วยเพราะ พระมหาบารมีตั้งแต่ก่อน ทรงปกป้องพาแผ่นดินผ่านหนาวร้อน ให้ลูกไทยหลับตานอน อาศัยกิน บุญคนไทยที่ยังมีพระมหากษัตริย์ ความเป็นไทยจะยืนหยัดไม่รู้สิ้น ไทยทุกคนจึงภักดีพระเจ้าแผ่นดิน ด้วยทวินพระมหากรุณาธิคุณ ทุกพระองค์
บนแผ่นดิน ที่มีชาติศาสน์กษัตริย์ ลอยรัก ทุกดวงใจให้เป็นหนึ่ง ลูกหลานเอ๋ยกว่าวันนี้มาถึง ข้าหวนคำหนึ่งจะซาบซึ้งบรรพชน ที่บูรพ กษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น กว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดได้ทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจ รักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา บูรพกษัตริย์ที่อาจหาญกล้า ปกป้องนำพา แผ่นดินนี้ให้รอดพ้น ว่าจะเป็นไทย ให้เราเกิดได้ทุกคน รวมเป็นเหตุผล แห่งการสร้างอุทยาน ราชภัฏ แห่งความจงรักภักดี ที่คนไทยมี ต่อสถาบันอันยิ่งใหญ่ บอกเตือนลูกหลานอย่าลืมที่มาที่ไป รักความเป็นไทย ยิ่งใหญ่เกินเห็นแก่ตน มีแผ่นดิน วันนี้เรายังมีชาติ มีเบื้องพระบาทแห่งองค์ภูมิพล ใต้ฟ้าพื้นนี้มีเราเท่ากันทุกคน มีความสุขล้น บนแผ่นดินพระราชา
Kick.